ทุกคนรู้ไหมคะว่าบัตรใหม่ Krungthai Travel Debit Card เนี่ยสามารถผูกกับบัตร Alipay ได้นะคะสำหรับใครที่ใช้ iPhone นะคะ ต้องไปตั้งค่าที่ Setting ก่อนนะคะ ไปที่คำว่า Language and Region นะคะ หลังจากนั้นไปที่คำว่า Calendar นะคะ และเลือกคำว่า Gregorian ค่ะ Gregorian คือคริสตศักราชนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราเข้าแอป Alipay ค่ะ และไปที่คำว่า Bank Card นะคะ ในส่วนของเลขหน้าบัตรเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Krungthai Next นะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถแลกสกุลหยวนได้ตามปกติเลยค่ะ ทริปนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปเซี่ยงไฮ้กันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเซี่ยงไฮ้ตอนนี้คือเจริญมากๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือหลาย ๆ สถานที่นะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ยุโรปเลยค่ะ แล้วก็สำหรับสายกินนะคะ จะต้องชอบมากแน่ ๆ เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะคะ คือเราจะใช้จ่ายผ่าน Alipay นะคะ เพราะว่าใช้จ่ายสะดวกสุดๆเลยค่ะ เพียงแค่เปิดแอปสแกนจ่ายก็ได้แล้วค่ะสำหรับการเดินทางนะคะทริปนี้เราใช้ตีตี้นะคะ ตีตี้ก็คือแท็กซี่ที่จีนนะคะ เวลาที่เราเรียกตีตี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราผูกบัตรนะคะ ส่วนตัวเนี่ยคือเราผูกกับ Alipay นะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีแผนกำลังจะมาเซี่ยงไฮ้นะคะ อยากให้ทุกคนแลกเงินเก็บไว้ก่อนนะคะ ใน Krungthai Travel Debit Card เนี่ย เพราะว่า rate ของเขาคือดีจริงๆนะคะ ต้องย้ำเลยว่า rate ดีมากๆนะคะทริปนี้นะคะก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่ happy มากๆเลยนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีบ้านเมืองก็สะอาดนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ
猜不出你，猜不出我们的结局，能不？